โอ้ยแม่ถุงน้ำตาลถุงน้ำตาล
ไหน โอ้
มีสองชิ้น เออถุงปะ
อืม อืม มันเพื่อเด็กน้อยใช่ไหมเนี่ย หรือป้าไหมของหนูวะ
ผ้าอนามัยหนูค่ะ
เอาวะ
โอ้โห ดูนางงามไหม
เป็นเพื่อนเด็กน้อย
ดู
นี่บอกเลยซื้อมันมาอีนี่
ช็อตอยู่
อืม
ใช่ฉันชอบหน้าแบบแอนอยู่แล้ว พื้นฐาน
ใบเบยอันนี้ไม่ต้องออกเนาะอันนี้เนาะ
เอาไปทั้งถุงก่อนเดี๋ยวหนูจัดการ
เออไปเลือกเอง
แป้งจีนค่ะกระเรียวกระลาด
ถูกปะมีสองถุงในนี้
ช็อตแต่ทำอะไรไม่ได้อะสุ เราต้องยอมรับ
อืม
ชะตากรรม
ยังไม่ใช่วันของเรา
ใช่
คนอื่นที่ไม่ได้เข้ารอบเลย
เลิกดูแล้วเดี๋ยวปีหน้าแกก็ดู
เออ
ทำมาเป็นผู้เลิกดู
ทุกคนก็พูดอย่างนี้ใช่ปะ
เออ
พอถึงเวลาก็ต้องเชียร์เนอะวะ
ถึงเวลาฉันก็เลิกดูแต่ถึงเวลาฉันก็เชียร์เหมือนกัน เธอก็พูดไปอย่างนั้นแหละว่าเลิกดูอ่ะ ถึงเวลารู้จักหมดใครเป็นยังไง
เออ ตอนแรกว่าไม่ดูไม่ดูนะ
ไม่ดูไม่ดู
ส่วนพี่นะพี่ดูตั้งแต่เขาเก็บตัวแล้ว พี่ติดตามทุกวันนะ
ไอ้นี่บอกไม่สนใจแต่ดูตอนทุกวันเลยงงกินข้าวไม่อร่อยเลย
มันสนุกนะเวลาเห็นเขาแต่งตัวสวยๆในในในนั้นนะ
พี่บุ๋มคือเจ้าแม่นางงามทุกปีฮะอหย่างวะ นี่เรื่องอะไร เสียดายมากก็เสียดายเหมือนกัน
เขาไม่ค่อยดูหรอกเขามาดูอีกทีตอนเขา รอบ final
ไม่ชอบเชียร์แล้วเห็นคนไม่ได้นึกออกมามันสงสารอะ อืมสงสารแอนร้องไห้เลยเขาเก่งมากแล้วเธอ เก่งที่สุดละ ฉันดูไปด้วยแล้วฉันก็หลับแล้วฉันก็ฝันถึงเขาเลยเวอร์ป้าว่าฉันไปนั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วฉันก็จับตัวเขาแล้วเขาก็สวยมาก ฉันดูแล้วฉันหลับหลับหลับตื่นตื่นฉันก็ฝันเป็นตุเป็นตะเลย ตลกไหมล่ะ ว่าแบบฉันเป็น วี ไอ พี ไปนั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วตัวจริงเขาก็สวยมากสามคนที่เขารอบอะฉันก็ดูฉันก็ยืนอยู่ตรงนั้น ฉันก็เป็นตุเป็นตะอยู่นะฉันเป็นใครวะฉันไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
อันนั้นมโนแล้วล่ะฝันนั่น ตอนเช้าหนูมันฝันอยู่
ส่งแอนจักรพงศ์ไปค่ะเขาหน้าเอา แอนชิลีแอนนาเสือ แอนโทเนียไม่เอาเจอแอนจักรพงศ์เข้าไปเอาแน่นอนเคาะ
ไม่ผ่านเออ
สะดุ้งเลย จบ
เข้าเหนือทุกคนนะเขาไม่จำเป็นต้องไปแข่งนั่น
แล้วก็บอกว่าทุกคนตกรอบหมดไม่ต้องมีใครจับมือกับฉันเพราะฉันไม่จับมือใครไม่อยากแบ่งดวงใครฉันชนะจบ โอเคป่ะสบายใจไทยแลนด์ ทำใจไม่ได้นิดเดียว จริง ก็เลิกดูปีนี้มันจบแล้วไง ลองหนึ่งอืมใช่
ถ้าจะไม่ให้
ลองหนึ่งเฉย
บอกได้ว่าถ้าจะไม่ให้เข้าก็แค่ให้ติดสามก็พอจะได้ไม่ต้องจับมือให้มัน ให้มันเสียความรู้สึกเนอะปะ
ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวอ่ะ เด็กคนนี้เขาร้องเพลงกันเก่ง ช็อต
ทุกคน เราเล่น The Floor is Lava เล่น The Floor is Lava กัน ไม่มีใครเล่น The Floor is Lava ใช่ปะ
โมเดลก็บ้าอำนาจเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนมา
เพื่อนก็ดูไม่ฟังโมเดลพูด เศร้าเหมือนกันเราต้องเปลี่ยนละชีวิตมันผ่านมาละมันทำอะไรไม่ได้ละตอนเนี้ย อกหักเวอร์
ชอบเพลงนี้
ใคร
แค่พากันร้องอยู่
สบายดีสบายดีค่ะ
ส่งน้องมาเดียวเป็นนางงามโตขึ้น
โอ้โหทำเยอะอยู่นะ
<laughs> จะเป็นไรล่ะ
เปลี่ยนเป็นทำอย่างอื่นเถอะ นางแบบอะไม่ต้องทำเยอะได้อยู่
แต่นางงามเหนื่อยนะเนาะ
รถคันเก่าก็บอกไม่ค่ะเดี๋ยวขายค่ะความหวัง คืออกหักแต่ชีวิตจริงไม่อกหัก ฉันถึงรู้ไหมฉันถึงไม่ชอบทำอะไรที่มันเหนือการควบคุมของตัวเองไงแล้วมันจะเสียใจ แล้วฉันน่ะ พูดตรงๆนะ ฉันไม่อยากมีความรู้สึกแย่ๆเว้ยฉันก็เลยพยายามไม่ดูไม่ไม่ใส่ใจเยอะไม่งั้นฉันก็จะเป็นบ้าเพราะฉันจะถอนออกไม่ได้ฉันก็จะเป็นเหมือนพวกแกนี่แหละที่แบบทำอะไรเจอหน้าใครก็จะแบบดูนางงามไหมรู้สึกยังไงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะติดอยู่หลายวันนึกออกปะเพราะฉะนั้นต้องเริ่มไปใช้ชีวิตอย่างอื่น แต่ก็เครียดไหมก็เศร้าอยู่แต่ทำอะไรไม่ได้ไง จะไปบอกว่าหยุดนะเปลี่ยนได้ไหมมันก็ไม่ได้นึกออกปะแก พูดจนปากจะฉีกถึงรูหูเขาก็ไม่ได้สนใจพวกเราหรอก สาบอีกพวก พวกลาตินหรือว่ามันจะเหยียดสีผิวเราพี่จุ๋ม
อืม
หนูไม่ได้เสียมนะมันเหยียดพวกคนเอเชียผิวเหลืองหรือเปล่า
ก็ไม่รู้นะ
ไม่แน่นะ
ทุกวันนี้
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นตัวแทนของเอเชียฝั่งเอเชีย
ทุกวันนี้ก็ยังก็ยังมีอยู่ใน
มีอยู่แล้ว
มีเยอะมากตอนนี้ยิ่งเยอะหนักกว่าเก่า
สิ่ง
พวกเหยียดสีผิวอย่างเนี้ย ขนาดลูกครึ่งที่ว่าลูกครึ่งไทยอะไรนะโดนต่อยอยู่ที่โรงเรียนนะแบบเหยียดสีผิวนะน่าสงสารมาก
เห็นปะ
ต่อยน้องนะ แบบเหยียดสีผิวนะว่าลูกครึ่งแบบ
ไม่แน่ นี่ฉันเป็นการเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าเรายุแยงเขาเลิกก่อนเปลี่ยนก่อน อยู่ดีๆไม่ว่าดีเดี๋ยวจะเดือดร้อนจริงแล้วชีวิตอะ
อืม
นึกออกปะ
อืม
ไปกินข้าวค่ะแล้วก็ไปรับรถใหม่ค่ะ รักพี่บุ๋มมากเลยไม่เคยรักดาราคนไหนเลยเธอโกหกเดี๋ยวเธอเจอคนอื่นที่มานั่งขายของเป็นเพื่อนเธอทุกวันเธอก็ไปรักเขาค่ะ
อืม
ฉันไม่เชื่อเธอหรอก
อืม
แล้วมันเป็นอะไรเอ่ยพลังลบเก่ง
น่าจะเป็นนี่
ฉันจะเชื่อคำพูดของเธอได้ยังไงถ้าฉันปักใจเชื่อว่าเธอรักฉันแล้ววันหนึ่งเธอไปรักคนอื่นล่ะ ฉันต้องเสียใจเหรอฉันจะไม่เป็นแก้มบุ๋มที่ต้องเสียใจแบบนั้น ชอบกินขนมไทยค่ะพี่กระปุก เซ็งไหมครับแอนเห็นไหม เนี่ยมาอีกแล้ว พวกเขาทำใจไม่ได้มาอีกแล้วพี่จุ๋มล็อตใหม่มาเสียใจไหมแอนโทเนียไม่ได้เสียใจค่ะ
อืม ทุกคนก็คาดหวังหมดเลยแหละ
ทุกคนคาดหวังหมดก็ฉันบอกว่า
ขนาดประเทศดาวฉันยังคาดหวังต่อให้มันดิบดีก็แล้วแต่เนอะว่า
ทุกคนก็คาดหวังว่าก็เสียใจค่ะพี่ก็ดู
เออ แล้วก็คิดว่าเจ็ดสิบสองประเทศเขาก็อกหักเหมือนกันเนอะว่าเขายังไม่ได้เข้ารอบลึกเลย แค่นั้นแหละ
เขาไม่ให้ความสำคัญประเทศเราก็ก็มันก็ต้องเนาะ
เออ โว้ยถึงระดับสองก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ถึงสองอ่ะ
ก็ทำไปไปแข่งอยู่ทวีปเขาอะแถวบ้านเขานึกออกปะ
อืมเราเราก็ถือว่าเก่งนะเราเจ็ดสิบสองประเทศแล้วเราไปอยู่ในนั้นน่ะ คนอื่นยังไม่ติดแม้กระทั่ง top ยี่สิบเลย เราก็คิดซะอย่างนั้นแหละ
หรือว่าดวงประเทศเราช่วงนี้ไม่ได้
เออมันยังไม่ถึงเวลานั่นแหละ
อีกพันปีอะแก
เพราะเราเก่งเราเก่งมันก็มีคนเก่งกว่าเราเนอะปะ
มันอาจจะไม่ถูกจริตเขามั้ง
เราต้องคิดอย่างนี้เออ ทุกคนมันไปยืนอยู่ตรงนั้นมันเก่งหมดทุกคนเนอะปะ
ถ้าหนูไปยืนอะหนูมงสามเลยนะพี่จุ๋ม
ถูกปะล่ะ
หนูมงสามเลย ถ้าหนูไปยืนตรงนั้นหนูเหมือนใครรู้ป่ะเนปาลอะ
เออ เขาก็เขายังเข้า
เล่นตลกอยู่
top ยี่สิบนะจ๊ะ
ใช่เขาเท่า top ยี่สิบค่ะ
เออ
จึ้งไหมล่ะ
เราถ้าเราคิดอีกมุมหนึ่งคือประเทศอื่นบางคนเขายังไม่ได้ให้ความสนใจเลยเนอะวะ ไม่ไม่กระทั่งแม้กระทั่งถ่ายกล้องไปหาเขาเนอะไหมในกองน่ะ
เอางี้ดีกว่า
เออเราคิดแค่นั้นแหละ
ที่น่าสงสารคือพิมจิพิมจิปะ
ใครกิมจิ
แกนที่ไปประกวดอะกล้องจับสามวิโคตรแย่
เนาะ
เออ
ที่ไหน
ไปเวทีแล้วไม่รู้เห็นแวบๆหนูไม่ได้ตามแต่หนูเห็นแวบๆอ่ะ อันนั้นอะแบบฮะ
เนาะ เห็นไหมเพราะบางทีนั่น
เหมือนไม่ใช่จริตอะ
เออมันยังไม่ถูกแบบเขาแบบ
นางมั่นใจนะนางมั่นใจแต่ว่า แก ถ้าเรามานั่งอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเราก็เสียใจนึกออกปะคือผลมันเกิดขึ้นแล้วอะ
ใช่ เราคิดแต่ว่าคนอื่นเออเราคิดแต่ว่าคนอื่นน่ะ
เรารอสนับสนุนเขาในส่วนอื่นดีกว่านึกออกมา
เขาก็ไม่ได้ แต่เขาก็ได้มิสซูเปอร์ไปแล้วไงเม็ดใหญ่ไปแล้วไงมันก็เลยแบบ
บางทีเวทีก็อาจจะไม่อยากให้มงแบบมงใหญ่สองมงก็ได้
เออมงแล้วมงมงมงแล้วมงอีกอย่างนี้เนาะวะ
นึกออกปะมันก็อาจจะมีส่วน
You guys are gonna let me play alone?
ฉันเสียงดังน้องก็เสียงหลานก็เสียงดังว่ะ มันอาจจะ ก็บอกแล้ว แอนชิลีไปไม่ให้แอนนาเสือไปไม่ให้ แอนโทเนียไปไม่ให้แอนจักรพงศ์ไปให้มง
ใช่ไหม
จบ น็อก
แต่หน้าคนที่ได้ก็เหมือนสาวสองอยู่นะ
ใช่
เออจะว่าบุญ
ให้แอนจักรพงศ์ไปมงเลย
หน้าไปโทนนั้นอยู่นะคุณบุ๋ม แบบสวยแต่ก็ไม่ได้ละมุนนะเนาะอะ
เพราะว่า
มาไปทรงนั้นน่ะ
อืม คุณชอบแบบนี้
เออ
จริงร้อยเปอร์เซ็นต์วีใช่ปะ จบเพราะ หรือว่าปีหน้าจะเอาฉันขึ้นไปไหมล่ะฉันไปประกวดเอาไหม
เปลี่ยนชื่อค่ะ
เดี๋ยวฉันจะพีชีพเองมงสาม ฝากความหวังไว้ที่ฉันเลย
พอได้มงสามทุกทุกอย่างเธอต้องเสียสละทุกอย่างนะที่เมืองไทยเธอต้องไปใช้ชีวิตที่นู่น
ฉันเสียสละฉันยังไม่แต่งงานเดี๋ยวฉันจะไปทำเพื่อประเทศชาติ
เธอต้องไปเสียเอ้ยพี่
ฉันไม่ทำเพื่อโลกใบนี้ฉัน
เธอต้องไปอยู่ที่ประเทศเมืองนอกตั้งปีหนึ่งเลยนะทำภารกิจ
ฉันขอไปฉันขอไปใช้ชีวิตเดี๋ยวฉันขอไปทำเพื่อประเทศก่อน
ต้องแบบเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างในนี้
ไม่ท้องไม่เทิงมาแล้วเดี๋ยวฉันจะไปเอามงสามให้ทุกคนเอง
อันนี้ยังไม่ตรงเลยเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อคุณหมูม้วน อ่ะเดิน เราพูดไม่ได้ โคศกพูดไม่ได้ อย่างน้อยคุณก็เป็นมิสมอเตอร์โซนะคะมิสมอเตอร์โซ เออนี่ หมุนจ้ะ เออ
ลดหุ่นก่อนพรุ่งปีหน้าไปประกวดเลย
สิแตก
จบ เดี๋ยว จบเลยเดี๋ยวฉันไปเองเธอฝากความหวังไว้ที่ฉัน สบายใจได้ได้แน่